สวัสดีครับ PrePlay นะครับ พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบหลังจากที่พีทำการใช้งานจริงกับมือถือทั้ง 2 ตัวนี้กับ iPhone 13 ที่พีทำการสั่งซื้อมาในปี 2025 กับราคา 13,900 บาท จากราคาเต็มคือ 17,900 บาท แล้วก็เจ้าตัว iPhone 16 Pro Max ที่พีทำการสั่งซื้อมากับราคา 38,900 บาท จากราคาเต็มคือ 48,900 ผม ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งผมเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อออนไลน์โปรโมชั่นคือเยอะจริงแล้วก็ส่งเร็วมากนะครับ บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมมาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานในปี 2025 กับทั้งสองตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับตัว iPhone 13 ซึ่งพี่ใช้งานมา iPhone 13 บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาสเปคดีมากครับ ซึ่งความเร็วในการกดเข้าแอป หรือว่าในการเล่นเกม ถือว่าเพียงพอมากกับ CPU ให้มา A15 Bionic ตัวนี้ผมพร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ ดูดีไซน์ในการเก็บของตัวเครื่อง ถือว่าตัวนี้ทำออกมาดีมากครับ กล้องหลังผมให้มาคือ 12 ล้านเป็น ultra wide แล้วก็เลนส์ wide 12 ล้าน ถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรม มีการสั่นไม่เราเพียบพร้อม ถือว่าจัดเต็มมากครับ นี่อันนี้คือดีไซน์ ซึ่งพีสัมผัสถึง feeling ของดีไซน์ มันมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ นี่บอกเลยว่า work มากครับ นี่ผมบอกเลยว่าพี่ใช้งานมาคือสุดมาก พร้อมกับตัวนี้เป็น Face ID สามารถในการปลดล็อกที่มีความเร็วจริงครับ ดูเร็วมากกับหน้าจอ OLED ให้มา 6.1 นิ้ว หน้าจอแบบตัว Super Retina XDR ครับ ให้มาคือ 60 Hz สับพีนะ touch กดบอกเลยว่า work มาก เป็นหน้าจอที่สวยงามมากนะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับ iPhone 13 ตัวนี้มาครับ คือพี่ชอบมากกับ CPU A15 Bionic คือ touch screen เวลากดเล่นเกมก็ถือว่าโอเคมากครับ บอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง หน้าจอถือว่าสู้แสงดีมาก ซึ่งพี่ทำการพกพาไปใช้งานสถานที่ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์จริงครับ ซึ่งใครหาพื้นที่สเปคให้มาหน้าจอจัดเต็มจริง iPhone 13 ในปี 2025 ถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับ ดีไซน์ก็มีความสวยงามในการออกแบบ ซึ่งพีทำการใช้งานมาในการพกพาไปถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอตัวนี้ก็ให้มาจัดเต็มมากครับ พี่รู้สึกว่าในการจับตัวนี้น้ำหนักของตัวเครื่อง ถือว่าให้เรามาเบาจริงครับ นี่บอกเลยว่าจับแล้วรู้สึกว่ามันมี feeling จับน้ำหนักเบาเบากว่าเจ้าตัว iPhone 16 Pro Max นะครับผมตัวนี้มาดูว่า iPhone 16 Pro Max เป็นอย่างไรตัวนี้ ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้body มีความสวยงามจริงครับ นี่ในการจับในการพกพาก็ถือว่าง่ายดีครับผมตัวนี้ ซึ่งฝาหลังบอกเลยว่าดีกรีวัสดุเป็นตัวไทเทเนียมบอกเลยว่าให้มามีความแข็งแรง ป้องกันการตกกระแทกถือว่าให้มาโอเคมาก ซึ่งสเปคก็ให้มาจัดเต็มจริง กล้องหลังกล้องเลนส์ wide 18 ล้าน ultra wide 18 ล้านก็เลนส์ tele ให้มา 12 ล้าน ก็ถือว่าจัดเต็มมากครับนี่ ตรงโมดูลกล้องก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ลงตัวจริงครับ มีความแข็งแรงจริงครับ สามารถป้องกันในการตกกระแทก ซึ่งตัวเลนส์3เลนส์ตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect มาก แถมสามารถถ่าย 4K 120 เฟรมให้เราด้วย ถือว่าดีจริงครับ ซึ่งคุณสมบัติของหน้าจอทั้งคู่นี้ OLED ถือว่าสู้แสงออกมาได้อย่างเพียงพอมาก ซึ่งพี่ใช้งานมา iPhone 13 กับ iPhone 16 Pro Max กล้องหน้า 12 ล้าน สามารถใช้ตัว Face ID ถือว่าความเร็วนะครับผมเกือบเกือบเท่ากันเลยครับ รู้สึกว่าใช้งานมาความเร็วในการสแกนใบหน้าถือว่าปลดล็อกได้อย่างง่ายดายจริงครับ และพี่รู้สึกว่าความแน่นหนาของตัวเครื่องทั้งคู่ระหว่างตัว iPhone 13 และก็ 16 Pro Max ในการจับ body เข้ากับตัวรูปลักษณ์ของมือเราจริงครับ ตัวฝาหลังเกรดวัสดุให้มาถือว่ามีความพรีเมียมจริงครับ แล้วก็มีความแข็งแรงตามแบบงานของ Apple นะครับผมตัวนี้ซึ่งบริเวณด้านข้างก็ถือว่ามีความแข็งแรงจริงครับ ยืนยันเลยว่าพี่ใช้งานมา iPhone 16 ก็ถือว่าเพียงพอมาก และพี่ก็ใช้งาน iPhone 13 มารู้สึกว่าวัสดุตัว iPhone 13 จะมีความเบามากกว่านะครับผมตัวนี้กับ iPhone 16 Pro Max ก็ถือว่าดีมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับ ซึ่งบอกว่าใช้งานมาคือ work จริงครับ เนี่ยผมพีก็ทำการใช้งานดูผมในการจับทั้งคู่ขึ้นมา บอกเลยว่าทั้งคู่เห็นไหมว่าดีไซน์สับพีนะ iPhone 13 ก็ยังมีความสวยงามจริงครับตัวนี้เห็นไหมพีชอบมาก ถ้า iPhone 13 มีของรีบไปกดในการสั่งซื้อเลย ก่อนที่ของจะหมดตอนนี้โปรโมชั่นคือดีมาก 13,900 บาท แล้วก็ iPhone 16 โปรโมชั่นคือตอนนี้คือ 38,900 บาทสำหรับตัว 16 Pro Max เนาะถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับ นี่พี่ชอบมาก ซึ่งสามารถใช้งานในการส่งข้อมูลในการแตะกันตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายจริงครับ บอกเลยว่า work จริง หลังจากพี่ใช้งานมารู้สึกว่าหน้าจอ 110 Hz กับหน้าจอ 60 Hz touch กดบอกเลยว่าสูสีกันมากครับ บอกว่า feeling โคตรดีอ่ะนี่ซึ่งพี่ก็ใช้งานมาจริงครับผมนี่บอกว่ามันเพียงพอมากตัวนี้นะครับ สำหรับเรื่องกล้องนะครับผมทั้งคู่บอกเลยว่ากล้องหน้า skin tone ดีมาก ซึ่งพีไปสัมผัสมาทั้งคู่บอกเลยว่า work จริงครับนี่เกรดสีออกมาหู iPhone 13 สามารถสู้กับ iPhone 16 Pro Max บอกเลยว่าจัดเต็มจริง ซึ่งสีสันดีมาก พี่ชอบ skin tone ของ iPhone 13 อ่ะ รู้สึกว่ามีความแบบ มันรู้สึกว่า feeling มันดีอะครับผมโทนสีมันดีมาก ซึ่ง iPhone 16 Pro Max จะเน้นความคมชัดเนาะ แต่ iPhone 13 ปรับสีออกมา พี่รู้สึกว่า balance ของสีผมรู้สึกว่ามันชอบอะ iPhone 13 ดูดีมากผมตัวนี้ขอชื่นชมกล้องหน้าของ iPhone 13 จริงครับผมตัวนี้กล้องหลังก็ถือว่าให้มาเพียงพอในการใช้งานจริงครับ กับกล้องหลัง 12 ล้านของ iPhone 13 แล้วก็กล้องหลัง 48 ล้านของ iPhone 16 Pro Max นะครับ นี่พี่ก็ใช้งานมาในการถ่ายรูปบอกเลยว่าทั้งคู่ใช้งานคือดีจริงครับ เอาตรงนะในปี 205 iPhone 13 ทำออกมาถือว่า perfect มาก ถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรม เกรดสีออกมาถือว่าให้เรามาจัดเต็มมากครับ อันนี้ขอชื่นชมกับคุณภาพของรูปภาพที่ออกมาบอกเลยว่าสุดมากครับ นี่พี่ชอบสีของ iPhone 13 มาก บอกเลย iPhone 13 ให้มาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ โห สีโคตรดีเลยอ่ะ คือสีดีมากครับ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังทำสีออกมาถือว่า perfect มากครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่า work จริงครับ อย่างสวยอ่ะ เฮ้ยสีมันดีจริงๆนะ ตัวนี้อ่ะ คือพี่รู้สึกว้าวมากนะครับผมในเรื่องโทนสีของตัว iPhone 13 ผมให้มาถือว่าอันนี้ขอชื่นชมนะครับ โทนสีถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ซึ่งพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยใช้งานมาถือว่าโอเคทั้งคู่เลยครับ สำหรับความเร็วผมในการเข้าแอปทั้งคู่บอกเลยว่า CPU A15 Bionic กับตัว iPhone 13 สพีถือว่ายังมีความเร็วความแรงจริง อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว iOS 26 ด้วยไม่รู้ว่าในการเข้าแอปเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีทำการเคลียร์แอปพลิเคชันทั้งคู่เรียบร้อยผมมาดูว่าเดี๋ยวตัว iPhone 16 Pro Max ก็ใช้ตัว CPU A18 Pro นะครับ มาดูว่าเป็นยังไงบ้างกับคนนี้ครับแอปกล้องครับ ดูปึ๊บ โคตรเร็วอ่ะ คือทั้งคู่ทำออกมา perfect มากในการกดในการ touch ในการเข้ากล้อง ถือว่าเร็วจริงครับ เข้าแอปสูสีแกลเลอรี่ของภาพครับ บอกเลยว่า process ข้อมูลออกมาถือว่าเร็วจริงครับ แอปไปทินเห็นไหมว่าความเร็วมีความ smooth มาก iPhone 13 ทำออกมาได้อย่าง work จริงกับความเร็วครับ โอ้บอกเลยว่าสุดยอดจริงอ่ะ ว้าวมากแต่ผมบอกเลยว่าแอปเข้าเร็วจริง โห สูสีกันมากผมในการเข้าแอป ถือว่าจัดเต็มจริงทั้งคู่นี้ผมให้มาถือว่าสุดมาก โห the best จริงครับ ดูผมในการ touch ครับ touch ดีมากทุกอย่างคือ perfect จริงของทั้งคู่นี้ครับบอกเลยว่าสุดมากครับสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากเลยครับ มาดูว่าในการดูหนังฟังเพลงในแอป YouTube ผมสามารถ support ทั้งคู่คือ 4K 60 เฟรม HDR สามารถ support สูงสุดแต่ผมตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากบอกเลยว่า support เป็นหน้าจอ OLED ที่สีสันทั้งคู่ทำออกมา perfect จริงครับ อันนี้ให้ดูเลยว่าสีสันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ถือว่าสีสันให้มาสุดยอดมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยครับ ดูครับ คือ iPhone 13 ทำออกมา perfect มาก สีดำก็มีความสีดำสนิท คือสูสีกันจริงครับผมสำหรับหน้าจอ ซึ่งพีชอบมากกับหน้าจอทั้งสองตัวนี้หลังจากพีใช้งานมา ซึ่งใครมีงบเนาะก็จัดเต็มไปก็ iPhone 16 Pro Max นะฮะ ใครต้องการงบประหยัดอยากใช้ iPhone บอกเลยว่า iPhone 13 ในปีนี้ตอบโจทย์จริงครับ หลังจากพีไปสัมผัสมารู้สึกว่า iPhone 13 ใช้งานได้อย่างลงตัว สีหน้าจอหรือว่าเกรดสีออกมา ถือว่าให้เรามาเพียงพอจริงครับ นี่ สีอย่างสวยอ่ะ บอกเลยว่าสีโคตรสวยเลยครับ โห คือสีดีมาก โห นี่ขอชื่นชมกับคุณภาพสีเลยครับ เฮ้ย เอาตรงนะ คือดูดีมากครับผม ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอ OLED ทั้งคู่ทำออกมาได้อย่าง perfect มากครับ ยืนยันจากพีเลยว่ามันดูน่าใช้งานมาก เดี๋ยวผม ซึ่งพีผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อทั้ง 2 ตัวนี้มา เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทย ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าสำหรับผมการเล่นเกมเนาะบอกเลยว่า A15 Bionic เล่นเกม ROV ปรับสูงสุดสบายหายห่วง เกม Genshin Impact สูงสุดสบายห่วง ซึ่งสูสีกับ iPhone 16 Pro Max จริง เล่นเกมหมดเลยตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริงครับสำหรับนี้ PrePlay จะขอจบคลิปในการรีวิวในการเปรียบเทียบระหว่างตัว iPhone 13 ที่สุดคุ้มที่สุดกับโปรโมชั่นล่าสุดตอนนี้ลดเกือบ 30% 13,900 บาท แล้วก็ iPhone 16 Pro Max กับราคาลด 30% 38,900 บาทให้มาทั้งแอปส้มแอปฟ้าโปรโมชั่นคือเยอะจริง และกดที่ตะกร้าสินค้าตอนนี้โปรโมชั่นลด 30% ผม